สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เตรียมตัวให้ดี สิ่งดีๆนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณผ่านพลังงานจากไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันว่าจะมีสิ่งดีๆเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกฟู หกไม้เท้านะคะ Kings of Pentacles ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ ห้าถ้วย สองไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านะคะ Star อัศวินเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย High Priestess เป็นพลังงานของการได้ปลดปล่อย หรือการมีอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ อิสระในการคิดในการทำ คุณจะเจอการท้าทายใหม่ๆนะคะ เจอสิ่งใหม่ที่ดีเพิ่มมากขึ้น เป็นพลังงานของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีด้วย คุณอาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย เจอสิ่งที่ยาก เจอสิ่งที่ท้าทาย แต่คุณก็พร้อมสู้ พร้อมลุย บางท่านอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะ รู้แหละว่าอาอาจจะมีความยากลำบากหรือมีอุปสรรคปัญหารอคอยคุณอยู่ แต่คุณก็ไม่หวั่นไม่กลัว เพราะว่าคุณมีเป้าหมายชีวิตที่หนักแน่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็มีอิสระในการที่จะคิดในสิ่งที่คุณอยากทำนะ หรือการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นที่มันจะส่งผลดีกับตัวคุณมากมายเลยทีเดียว หรืออะไรที่เรารู้สึกกดดันอึดอัดใจ มันเหมือนได้ระบายได้ปลดปล่อยออกมาทำให้คุณรู้สึกโล่งใจเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะรวมถึงอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขกับงานที่คุณทำมีความสุขกับคนที่คุณรักกับคนในครอบครัวนะมีความสุขมากมายที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังมันกำลังจะสำเร็จก็ได้ คุณอาจจะกำลังจดจ่อทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะเป็นข่าวดีนะที่คุณจะประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่นั้นนะคะ เพราะว่ามีไพ่หกไม้เท้าด้วยนะความสำเร็จที่มัน กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ว่าการที่คุณจะทำ อะไรต่างๆก็ตามก็ขอให้ใจเย็นๆด้วย เพราะว่าความสำเร็จมันก็ต้องใช้ระยะเวลาจะใจร้อนนะไม่ได้นะคะ ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป ไปทีละสเต็ปไปทีละขั้นตอนนะก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างเช่นเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมที่พักรีสอร์ทนะคะ หรือทำงานอิสระที่เป็นเจ้านายตัวเองนะพวกฟรีแลนซ์นะก็จะมีงาน เข้ามาเยอะมากขึ้น จนเราอาจจะต้องเลือกนะคะเลือกทำเพราะถ้าทำหมดนี่อาจจะทำไม่ไหวก็ได้ เพราะว่ามีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของคุณ หรือธุรกิจนะคะที่คุณทำอยู่อย่างเช่นธุรกิจที่พักอย่างเงี้ยก็จะมีลูกค้านะเข้ามาพักเข้ามาอุดหนุนซื้อสินค้าของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ดูแล้วทิศทางในการทำงานหรือการทำกิจการร้านค้าต่างๆ มีแนวโน้มที่จะดีเพิ่มมากขึ้น จากที่เงียบเหงานะก็ดูคึกคักคึกคืนขึ้นนะคะ คุณจะมีชีวิตชีวา มีความตื่นเต้นหรือมีแรงขับเคลื่อนนะในการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆ ที่อยากจะทำให้สำเร็จ ซึ่งมันเหมือนเป็นการได้ challenge ความสามารถของตัวคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นราศีที่จะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งงานด้วย มีโอกาสได้ตำแหน่งนะอย่างที่คุณหวังเอาไว้ หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานที่มอบโอกาสในการสร้างเงินสร้างผลงานที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ด้วย หรือมีคนที่มีบารมีมีอำนาจนะที่สามารถช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ ได้รู้จักหรือได้รับ ความรักความเอ็นดูนะจากคนเหล่านี้ก็ได้ มีดวงที่จะได้เป็นผู้นำด้วยนะ ได้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องในความควบคุม ซึ่งการปกครองคนนั้นก็ขอให้ปกครองด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียงนะคะ แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน จะทำให้การทำงานร่วมกันนั้นประสบความสำเร็จ แล้วก็ลูกน้องพร้อมที่จะรับฟังคำสั่งของเราทำงานให้แบบถวายหัวกันเลยทีเดียวนะคะ เหมือนเราให้ใจเขา พวกเขาเหล่านั้นก็จะให้ใจเรากลับคืนมาด้วย แล้วก็เป็นราศีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆนะคะ การที่คุณกระทำแต่ความดีคิดดีมาโดยตลอดไม่คิดร้ายกับใคร ไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลาย ก็จะเป็น สิ่งดีๆนะที่จะนำพาโอกาสที่ดีเข้ามาหาคุณด้วยนะคะคุณจะได้รับคำอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่จะดลบันดาลให้คุณสมหวังอย่างที่คุณปรารถนาด้วยนะคะอย่างน้อยๆนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะไม่ให้มาทำอะไรคุณได้ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะคะรวมถึงแต้มบุญที่คุณได้สะสมมานานกำลังจะส่งผลดีแล้วหรือคุณมีโอกาสได้ไป ทำสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตกับตัวคุณก็ได้นะคะอาจจะไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้ยากไร้ ได้ทำความดีเพิ่มขึ้นก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆหรือคุณจะได้รับความรักความเมตตามีคนเข้ามาช่วยเหลือเรา support เรามากขึ้นก็ได้นะคะเหมือนสิ่งรอบตัวดูเป็นใจดู support ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลงตัวราบรื่นเพิ่มมากขึ้นอะไรที่มันติดขัดก็จะสะดวกขึ้นสบายขึ้นหรืออุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่มันกำลังจะจบลงแล้วนะเหมือนคุณได้สะสางจัดการให้มันจบสิ้นไปได้ด้วยดีเสมอแม้ว่ามันจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะคุณก็จะหาทางออกของปัญหาแล้วก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้บางท่านนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของความผิดหวังความโศกเศร้าเสียใจแต่อีกไม่นานคุณก็จะกลับมาสดใสมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะเป็นช่วงทดสอบอความรู้สึกหรือทดสอบอะไรบางอย่างกับตัวเราก็ได้นะเราก็ต้องอดทนเราอาจจะผิดหวังเสียใจทุกข์ก็ อย่าให้มันเกิดความรู้สึกนี้นานเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้เราสูญเสียพลังใจไปมากกว่านี้นะคะก็ต้องปลุกพลังใจนะสร้างพลังใจขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็มีความหวังกับชีวิตเสมอไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งใดก็ตามนะคะวันนี้อาจจะเป็นวันที่แย่แต่พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับคุณเสมอมันอาจจะมีดีมีแย่ปะปนกันไปมันก็คือชีวิตที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอเจอนะคะถ้าคุณเข้าใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้จะทำให้คุณสามารถพ้นทุกข์แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณ มีเป้าหมายใหม่ๆหรือเริ่มที่จะวางแผนอนาคตแบบชัดเจนเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเริ่มมองหาสิ่งที่มันท้าทายหรือสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมอย่างเช่นถ้าคุณทำงานประจำแล้วคุณก็ไปทำงานเสริมหรือไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่มันมาต่อยอดในการทำงานให้ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะจับธุรกิจใหม่ๆวางแผนที่จะ ขยายนะคะกิจการให้ใหญ่โตขึ้น แต่ว่าการจะทำอะไรเพิ่มหรือขยับขยายในเรื่องใดก็ตามนะคะ ก็ขอทำแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อนนะ ค่อยๆไปทีละเรื่องนะคะ ทีละสเต็ปก็จะทำให้เกิดความมั่นคง แต่มีความยั่งยืนยาวนานเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องบุกต้องลุยต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ต่อสู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวคุณ ปกป้องศักดิ์ศรี ปกป้องชื่อเสียงนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถทำสำเร็จด้วยนะ เราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเรานะ เพื่อที่จะไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเราได้นะคะ คุณอาจจะต่อสู้เพื่อความถูกต้องก็ได้ อาจจะกำลังต่อกรกับสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย ซึ่งถ้าคุณศรัทธาในความดีในสิ่งที่คุณกระทำมา คุณก็จะได้รับผลสำเร็จจากการกระทำดีนั้นนะคะ ที่จะส่งผลดีทำให้คุณชนะในทุกทิศทุกทาง แล้วก็ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลายด้วย ไม่มีใครจะทำอะไรคุณได้นะคะ แล้วก็ความสมหวังความสำเร็จยังอยู่เคียงข้างคุณอีกด้วย ดังนั้นอย่าได้กลัว อย่าได้หวั่นใจ จงมุ่งมั่นตั้งใจทำเป้าหมายทำสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องนะ ที่มันเป็นสิ่งที่ดีกับคุณ จงทำให้สำเร็จด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ก็จะเป็นผลดีนะกับชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องเงินนะก็ค่อนข้างสดใส จะได้เงินจากการเดินทาง จากการพูดคุย จากการพบปะนะคะกับคนใหม่ๆ หรืออาจจะมี connection อะไรเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ที่จะทำให้มีเงินหรือมีผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้น คุณจะได้เจอช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสในการสร้างเงินให้กับคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา มีคนเล็งเห็นในความสามารถเข้ามาอุดหนุนสินค้าของเรานะ เข้ามาป้อนงานเราก็ได้นะคะ ทำให้เรามีผลงานที่โดดเด่น มีเงิน มีผลตอบแทนที่ดีตามมามากมายเลยทีเดียว แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากิน ทำงานเก่งจนได้รับคำชม หรือความเป็นตัวคุณนั่นแหละที่มันสร้างเสน่ห์ที่จะดึงดูดคนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาก็ได้นะคะ ความใจดีเข้ากับคนได้ง่ายนะ ความที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีช่วยเหลือคนอื่น ก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามามากมายเลยทีเดียว หรือถ้าเป็นเรื่องของความรัก เหมือนจะมีคนเข้ามารุมจีบคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณโสดนะ คุณสามารถเลือกคุยได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าคุณมีแฟนแล้วนะ แต่งงานแล้ว ก็ควรจะรักเดียวใจเดียวจะดีกว่านะคะ คุยเป็นเพื่อนขำๆได้นะ แต่ว่าถ้าแบบจะจริงจังก็อาจจะยังนะคะ แต่ถ้าคุณโสดนะ คุณก็สามารถที่จะคุยกับใครก็ได้ เพราะว่าเรายังโสดอยู่ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีออร่า มีแต่คนอยากจะเข้ามารู้จักเรามากมายเลยทีเดียว เราก็อย่าทำเรื่องผิดศีลธรรมนะคะ นำเสน่ห์ของเรานี่แหละนะ ในการไปทำในสิ่งที่มันจะสร้างประโยชน์ อย่างเช่น หาเงินหรือสร้างความก้าวหน้าเติบโตให้กับตัวคุณ ถ้าคุณมีเสน่ห์เรื่องของการเจรจาการพูดคุย คุณก็ใช้คำพูดในการหาเงิน ในการที่จะทำให้มีเงินมีทองเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะยิ่งช่วงนี้พูดอะไรไป ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองสร้างความน่าเชื่อถือทำให้มีคนยอมรับในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีแล้วก็โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ เรื่องผิดหวัง เรื่องเสียใจ เรื่องไม่สบายใจ มันกำลังจะจบสิ้นลงแล้ว แล้วก็คุณจะเริ่มต้นมีความสุขกับชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชีวิตดูสดใส มีชีวิตชีวา เบิกบานใจในแบบที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อนนะ ก็เตรียมต้อนรับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ได้เลยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ